สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีฮะ วันนี้เราอยู่กันกับจังหวะเพลงเร็วขึ้นมาแล้วนะครับเราอยู่กันกับเพลงช้ามาหลายวันแล้วเนาะ 2-3 วันแล้วเนาะ เดี๋ยวอยู่กับเพลงช้าแล้วทุกท่านจะหงอยเหงาเศร้าแล้วก็รู้สึกไม่สบายขึ้นมาอีกอะ ไม่เพียงแค่ทุกท่านเวลาอยู่กับเพลงช้าติดกันหลายวันไม่เพียงแค่ท่านจะหงอยเหงาซึมเศร้าเศร้านะผมนี่แหละจะไปด้วยอีกคนหนึ่งอะ ดังนั้นวันนี้เราหยิบเพลงที่จังหวะสนุกสนุกสนุกขึ้นมานิดนึงไม่เร็วมากหรอกเดี๋ยวผมเต้นไม่ทันน่ะ ผมเป็นคนเต้นไม่เก่ง ผมไม่ใช่นักเต้นนะผมเป็นนักร้อง ผมเต้นไม่เก่งแต่ผมทำเต็มที่ในทุกเพลงให้กับทุกคนครับ ทำไมอ่ะทำเต็มที่แล้วทำไมอ่ะ ชอบทะเลาะกับตัวเองฮะสโลแกนห้องเรานะครับท่านใดที่ร้องได้ก็ขอให้ร้องนะฮะร้องนำ JC และเพื่อนๆไปก่อนเลยท่านใดที่ร้องไม่ได้อยู่กับ JC ตรงนี้เดี๋ยวเราตามเพื่อนที่ร้องได้ไปติดๆโอเคเนาะ เพลงนี้นะครับ intro มาใครร้องได้ทั้งเพลงเชิญทั้งเพลงใครร้องไม่ได้ทั้งเพลงผมเชิญท่อนฮุกนะครับหลายท่านน่าจะจำได้อยู่แล้วนะเพลงนี้ร้องได้กันอยู่แล้วแหละขออยู่ด้วยคนของคุณสายันสัญญา คนงามพี่ตามเฝ้าจองน้องเจ้า ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องภัย เดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจพี่ดังโดนมีดกรีดเจือนตากลมเจ้าคมเหมือนดังคมมีด สบตาเหมือนดังภาพติดฟังเตือนแก้มแดงเหมือนดังน้องแพงน้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนนงเยาว์ได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจ น้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม่วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดพลัดมา หนักเบาขอช่วยนงเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนนงเยาว์ได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจ น้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม่วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดพลัดมา หนักเบาขอช่วยนงเยาว์คุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย เพลงนี้นะคะขออยู่ด้วยคนนะคะของคุณสายันสัญญา เป็นเพลงจังหวะสนุกสนุกนะครับ คือมันจะเป็นแบบนี้แหละเวลาที่ หนุ่มต่างจังหวัดหนุ่มตจวทั้งหลายอ่ะ สิ่งเหล่านี้ไม่ค่อยเกิดกับหนุ่มในเมืองกรุง ไม่ค่อยอยู่เกิดกับหนุ่มในเมืองหลวง ไม่ค่อยเกิดกับหนุ่มในกรุงเทพมหานครว่าไหมการวิ่งตามผู้หญิงนะ ทำไมมันจะต้องเกิดกับหนุ่มในเมืองกรุงหนุ่มภูธรนี่วิ่งตามผู้หญิงตะลุ่ง เวลาที่หนุ่มภูธรเจอผู้หญิงสักคนเนี่ยบางครั้งเราเอ้ยอุ๊ยตายแล้วปิ๊งถูกใจอ่ะใช้เลย ต้องแบบนี้แหละแม่ของลูกของเรา ต้องแบบนี้แหละที่เราตามหามาตั้งแต่อายุ12ต้องแบบนี้แหละที่เราจะต้องเอามาเป็นแม่ของเราให้ได้แล้วมีลูกให้ครบ12คน ตั้งทีมฟุตบอลสิรออะไร เวลาที่เราเจอผู้หญิงสักคนหนึ่งเนี่ยเราก็จะแบบพยายามแบบเข้าไปใกล้ๆแบบมีเจ้าของหัวใจหรือยังนะไปส่งถึงบ้านได้ไหมจะโดนใครไล่หรือเปล่าเขามีผัวแล้วยัง บางทีเวลาเราเจอใครสวยๆเราอย่าเพิ่งไปคิดว่าเขาไม่มีปอสระอัวไม่จัตวาปั้วนะ คนสวยๆเขาจะรอดมาถึงมือเราไหมเอาคิดสิคิดคิด นอกจากแบบเป็นแม่ฮ้างมหาเสน่ห์เนี่ยรอดถึงมือเราบ้างเล็กๆน้อยๆก็มีแหละ มันเป็นความชอบส่วนบุคคลแล้วแต่นะครับบางคนก็ชอบผู้หญิงหลากหลายสไตล์เวลาเราเห็นใครสวยเนี่ยมันจะสวยเฉพาะบุคคลจริงๆคุณว่าไหมล่ะ อย่างบางคนที่เขาบอกว่าสวยเราอาจจะมองว่าแบบก็นะ แต่บางคนที่หลายคนบอกหุยไม่สวยเลยแบบนี้ไม่เห็นจะสวยเลยดูแบบดูแก่ดูแย่ดูไม่แพงดูไม่สวยแต่มันอาจจะเป็นความสวยของใครหลายๆคนก็ได้คุณว่าไหม เพราะความสวยของแต่ละคนไม่เทียบเท่ากันนะครับแล้วก็เพลงนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะผู้ชายคนหนึ่งไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็รู้สึกถูกใจถูกตาถูกใจใช่เลยนี่แหละแม่ของลูกเรา เราจะต้องนำพามาอยู่ในชีวิตของเราให้เป็นแม่ของลูกเรามีลูกครบ12คนให้ได้ มันเป็นความมั่นใจของลูกผู้ชายคุณเข้าใจเถอะลูกผู้ชายเขาก็มั่นใจเรื่องการมีลูกนี่แหละ พยายามกันทุกคนเชื่อผม อยากจะมีครอบครัวและพยายามกันน่าดูเลยแหละเชื่อผมพยายามกว่าทำงานอีกครับ เมื่อถูกใจแล้วก็อยากจะ พูดจาคบหาแต่มันก็จะมีนะครับผู้ชายก็จะเป็นเพศที่เขินเก่ง อายเก่ง เขินเก่งอายเก่งแต่อยากจะมีครอบครัวเก่ง ถ้าอยากจะมีครอบครัวบางทีเราจะต้องแบบมั่นใจนิดนึงเขินได้ไหมอย่าไปเขินเยอะ เกิดเป็นลูกผู้ชายเขินพอประมาณเขินพอให้เขารู้สึกว่าเราน่ารักไง เขินพอให้ผู้หญิงเขารู้สึกว่าเอ้ยคงจะจีบใครไม่เก่งคงจะไม่เคยจีบใครมาละสิ บางเรื่องเราอย่าไปพูดเยอะเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราเป็นยังไงอะฮะ ฝากเพลงนี้นะครับให้กับคุณผู้ชายไปร้องจีบแชร์ไปจีบผู้หญิงที่คุณชอบอะ ท่านใดไม่รู้จะจีบผู้หญิงยังไงแชร์เพลงผมไปฮะ ผมมายืนร้องเพลงตรงนี้ผมมาร้องให้คุณแชร์ไปจีบผู้หญิงฮะ แชร์ไปครับแชร์ไปจีบเขาแล้วก็บอกว่าเนี่ยพี่คิดอย่างเพลงนี้เลยนะพี่คิดอย่างที่ไอ้ตัวเล็กคนนี้มันร้องเลยจริงๆจ้ะน้องจ๋า น้องอยากรู้ความคิดพี่น้องฟังจากไอ้ตัวเล็กมันร้องว่ายังไงรู้ความคิดพี่เลยทันทีเลยจ้ะน้องจ๋า แชร์ไปเลยครับ รีบแชร์ไปจีบเขาถ้าไม่แชร์จีบเขาวันนี้จะรอจีบเขาวันไหนจะรอจีบเขาพรุ่งนี้ตอนเขาแจกการ์ดแต่งงานหรือไง ฝากเพลงนี้เป็นความสุขเป็นเสียงหัวเราะให้กับทุกท่านในวันนี้ด้วยนะครับและขอขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณในการให้ทิปหน้าช่องนะครับตรงเลขที่บัญชีใต้ชื่อช่องของผมขอบคุณมากนะฮะ ขอบคุณทุกการแชร์เพจไม่ใช่ทำอย่างนี้อันนี้มันกดชอบเอาดีๆผิดแต่หัววันอีกแล้วนะ วันไหนไม่ผิดไม่ใช่ JC แปลว่าคุณเข้าห้องผิดครับ ขอบคุณทุกการกดชอบนะครับ ยกนิ้วโป้งให้เป็นสีดำๆตรงคำว่าชอบหนึ่งครั้งนะครับ ขอบคุณทุกการกดชอบ ขอบคุณทุกการแชร์เพลง ชอบเพลงนี้แชร์เพลงนี้ ชอบเพลงไหนแชร์ได้ทุกเพลงนะฮะ ขอบคุณทุกการฟังวนฟังซ้ำฟังหลายรอบนะครับ ขอบคุณที่แชร์ช่องแบ่งปันช่องบอกต่อคนที่ท่านรู้จักชักเชิญชวนเพื่อนและคนที่ท่านรู้จักให้เข้ามา เปลี่ยนคำว่าติดตามให้เป็นกำลังติดตามนะครับ ขอบคุณคำว่ากำลังติดตามของทุกท่าน ซึ่งนั่นแสดงให้เห็นถึงสถานะของการอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัว JC เป็นพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายน้องๆพี่ๆครอบครัว JC ทุกคนครับ ให้มันขึ้นว่ากำลังติดตามไว้นะ อย่าทิ้งผมไปไหน อย่าปล่อยมือผมนะ โอเคไหม ขอบคุณทุกท่านที่เป็นครอบครัว JC นะครับที่อยู่ในปุ่มกำลังติดตามที่เป็นครอบครัว JC ที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่คลิปแรกๆบุกเบิกช่องด้วยกันมาจนถึงวันนี้ ผมไม่มีครอบครัว JC ทุกท่านผมมาไม่ไกลได้ถึงวันนี้ครับ และยินดีต้อนรับและขอบคุณมากนะครับสำหรับท่านที่ปัดจอมาเจอหรือว่าขึ้น YouTube มาแล้วเพิ่งเจอไอ้คนนี้ใครวะเข้าไปฟังมันนิดนึงดูหน้าตามันน่าสงสารดีอะ ขอบคุณทุกท่านที่มาใหม่แล้วก็เปลี่ยนจากคำว่าติดตามให้เป็นคำว่ากำลังติดตาม ขอบคุณในความอุปการะคุณที่เปิดประตูจากคำว่าติดตามเป็นกำลังติดตาม เปิดประตูบ้านและเข้ามาอยู่ในครอบครัว JC ด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากนะฮะ ขอบคุณเขาไปหัวเราะเขาเอ๊ะเพื่อ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นสมาชิกครอบครัว JC ทุกท่านนะครับ ขอบคุณในทุกการอุปการะคุณนะครับ ที่ครอบครัว JC ทุกคน ลุงป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายน้องๆพี่ๆครอบครัว JC ช่วยกันสนับสนุน support ผม ในทุกตัวเลขของคำว่ากำลังติดตาม นั่นคือแสดงจำนวนสมาชิกครอบครัว JC 600 กว่าชีวิตที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นในทุกๆวันนะ ขอบคุณในทุกตัวเลขของการฟังวนฟังซ้ำฟังหลายรอบ การกดชอบและการกดแชร์นะครับ ทุกตัวเลขเป็นสิ่งที่เป็นเหมือนยาบำรุงใจผม และเป็นยาปลุกกำลังผมฮะ ตัวเลขของคุณ ตัวเลขของทุกท่านที่ให้มา ตัวเลขของคุณที่ช่วยสนับสนุน support ช่องนี้มา ยิ่งกว่า M150 อีกครับ เป็นยิ่งกว่าลิโพวิตันดี เป็นยิ่งกว่ายาบำรุงกำลังม้ากระทืบโลงใดๆ ขอบคุณในทุกการอุปการะคุณของทุกท่านที่เมตตาเอ็นดูและผลักดันผมด้วยนะครับ ให้ผมทำในสิ่งที่ดีกว่าในทุกๆวัน ขอบคุณในทุกการอุปการะคุณที่ทุกท่านให้ผมมาอย่างยิ่งใหญ่ณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้มีความสุขสดชื่นสดใสกันทุกวันนะครับ Happiness be with you นะ มีรอยยิ้ม ยิ้มแย้มแจ่มใส สโลแกนนะครับ เหงาเมื่อไหร่มาฟัง JC ร้องเพลง เบื่อเมื่อไหร่มาฟัง JC โม้ท้ายเพลง ไม่รู้จะด่าใครทะเลาะกับใครมาฟัง JC โม้ท้ายเพลง แล้วก็ลุยเลยฮะ ลุยเลยฮะ บุกเข้ามาฮะ Happiness be with you be healthy นะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกวันทุกเวลาทุกวินาที มีความสุขมีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะทุกครั้งที่เข้ามาเจอผมและฟังผมนะครับ See you again next song นะครับ เจอกันใหม่โอกาสถัดไปนะ See you again next time นะครับ Happiness be with you be healthy นะ แข็งแรงยิ้มแย้มแจ่มใสกันนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่เพลงถัดไป บ๊ายบาย